โรบอกบอกว่าหนูขอไปเที่ยวที่ นครศรี ก่อนนะคะบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะโรบอกเดินทางปลอดภัยค่ะคุณยายบุญพารวยแฟมิลี่ก็บอกหัวเราะกักกักกักนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณคุณยายบุญนะคะคุณยายบุญอุ้ยยังสวยยังสวยเจ้งกระเดะเลยนะคะคุณยายบุญนะเนาะ <coughs> แบบไม่ค่อยเห็นเห็นตัวจริงเนาะเห็นแต่ เห็นแต่ในคลิปเนาะ วันนั้นเข้าไปบังเอิญเนาะ ได้เห็นนะคะ คุณ เหมือนเหมือนยายเล็กเนี่ยเขาว่าคนอะไรคนอะไรยิ่งแก่ยิ่งสวยเขาว่า <laughs> ยายเล็กยายเล็กก็ชมตัวเองนะคนอะไรยิ่งแก่ยิ่งสวยเนาะ คุณยายบุญคุณยายบุญพารวยแฟมิลี่บอกว่า ยายหกสิบ หกสิบห้าแล้วหกสิบห้าแล้วจ้าอืมนั่นแหละยังสวยยังแจ๋วเลยนะคะอืมหกสิบห้าแต่ยายเล็กห้าสิบห้านะคะคุณคุณยายบุญ สวัสดีน้องพักค่ะสวัสดีน้องพักนะคะคิดถึงเด้อไม่ค่อยเจอเลยเนาะสวัสดีคุณพี่เล็กคนสวยค่ะนี่ รักรักนะคะนี่เลย เออใครมาหายายเล็กต้องเติมเติมต้องเติมข้างหลังด้วยนะว่ายายเล็กคนสวยเนาะหัวใจกดโกดนะคะขอบคุณน้องพักค่ะ F Channel ก็หัวใจกดโกดนะคะขอบคุณค่ะ F Channel หัวใจกดโกดค่ะคุณยายบุญพา พารวยแฟมิลี่บอกว่า ถึงเราจะแก่ เราก็ไม่หยุดสวยสวยสวยตาม ภาษาคนแก่ จ้าใช่ใช่ค่ะเราต้องไม่ไม่หยุดสวยนะคะแม่ดูดูยายเล็กสิยายยายเล็กก็สวยแบบเบลเบลอะค่ะยายเล็กก็สวยแบบเบลเบล <laughs> น้องน้องน้องปัก ปักขวันชาแนลบอกว่าไปเที่ยวนครนายกสนุกไหมคะ อ๋อเมื่อวานนี้เหรอเมื่อวานนี้ที่ที่ยายเล็กไปเหรอยายเล็กไป อันนี้ไปฉะเชิงเทรา ยายเล็กไปฉะเชิงเทราค่ะเมื่อวาน คุณสามารถสวัสดีค่ะสวัสดีทุกทุกท่านนะคะขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ เออสวัสดีครับคุณยายเล็กสุดสวยขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ เออน้องสามารถ พาพาสุขบอกว่าคุณ อะไรนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ สามารถบอกว่าสวัสดีเอ่อยายบุญคนสวยค่ะ เออน้อง F Channel บอกว่าสวัสดีคุณสามารถเออคุณสามารถสวัสดีครับคุณยายบุญพารวยบอกว่าส, สวัสดีจ้าคุณสามารถคุณสามารถก็บอกว่าสวัสดีค่ะสวัสดีครับพี่ พักวพักวรันค่ะสวัสดีค่ะน้องพักบอกว่าอ๋ออ๋อ แต่แต่ป้าย ป้ายนครนายกแต่ป้ายยังไม่ถึงนครนายกนะไปไปแค่ฉะเชิงเทราเนาะ น้องน้องพักบอกว่าอ๋อขอขอไป อ๋อขอไปเที่ยวฉะเชิงเทราค่ะไปอุทยานไปอุทยานไอ้พระพิฆเนศเนาะ องค์ยืนที่อะไรนะ ตลาด อะไรนะบางบางตลาดบางตลาดเนาะเมื่อวานเนี่ย ไปสองสองที่เนาะแล้วก็ไปวัดสมานด้วยนะคะสองที่ คุณสามารถก็บอกว่าสวัสดีครับคุณยายจันทร์ น้องสามารถเอ่อนาคสุขก็บอกว่าสวัสดีเอ่อคุณพี่อนุสรณ์นะคะ ไอ้ลวดก็บอกหัวใจบุกบวกค่ะคุณสามารถก็บอกว่าสวัสดีครับยายอิงออนเอ่อ คุณอนุสรณ์ก็บอกว่าสวัสดีครับ น้องคุณน้องสามารถสวัสดีนะคะ แล้วก็ F F Channel ก็บอกว่า ขนมหนึ่งห่อยายเล็กขอบคุณครับขอบคุณครับผม โอ้ยโอ้ยยายเล็กพอลงแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ยายเล็กก็คุยมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนมาถึงสองชั่วโมงแล้วเนี่ยอืมเนาะอืม พี่พี่ลวดบอกว่าพี่สามารถ หัวใจบวกๆนะคะสวัสดีค่ะ ยายยายบุญพา ยายบุญพารวยแฟมิลี่หัวใจกดๆนะคะยายบุญพารวยแฟมิลี่ก็หัวใจกดๆค่ะ เออ F Channel ก็บอกว่าไอ้ลวดหัวใจกดๆนะครับ คุณอนุสรณ์ก็บอกว่าขอตัวก่อนค่ะบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายนะคะ เออตอนนี้